คำคมมันระบาย
ไหมหัวหน้าบอกนี่มุกเก่านะอ้วน
หนูขอเล่นอีกที มีอีกหรือเปล่า
โอ้ย
พัดกลายเป็นลิงไปแล้ว
เหลืออีก 3,000 ต้นนะครับ เราสั่งมาอีกเพิ่มอีก 3,000
นี่บางทีก็พอบ้าง
ไม่ได้ปลูกยัง
ปลูกไปแล้ว2ต้น
โอ้โห พี่พาร์ท คราวหลังถ้าพี่พาร์ทไม่ปลูกไม่มาแล้วนะ
นั่นแหละ
พูดถึงพอมันมีคนก็ หมดแล้วใช่ไหมหมดยัง
เหลืออีก 3,000 สั่งมาอีกเดี๋ยวเขารอแป๊บนึงอีกต้นอีกเรือนึงมาอีก 3,000
หมดแล้วมา
ที่เพิ่มเมื่อกี้ เพิ่มในสวนนกอะเหรอ
ง่ายเลยเนาะพี่ไหม
ใช่ป่ะสั่งมากินบ้าง
อยู่ตรงนี้ก็เย็นดีเนาะ
เย็นครับเย็น
เนาะเย็นดีเนาะ
ขอให้ทุกต้นโตนะคะ
อากาศบริสุทธิ์
สาธุด้วยพี่นาง
ขวัญแล้วเย่ๆบ๊ายบาย เป็นยังไงบ้างครับปลูกต้นโกงกาง
ดีครับ
รู้สึกอย่างไรบ้างครับ
รู้สึกดีครับ
เอาอีกสัก2ต้นไหมครับ
เอาฮะ
200
200ต้น
ให้พี่พาดำปลูกคนเดียวป้ายไปด้วยเลยใช่ไหม
เดี๋ยวยืนตรงนี้สินิดนึง ได้จัดไป